เนี่ยค่ะ เขาก็จะออกมานุ่มๆแบบนี้นะคะ มีความฟูเล็กน้อย แต่ก็แป้งก็หนุบๆค่ะ ไม่แข็งกระด้างเกินไปค่ะเพื่อนๆ ถือว่าอร่อยมาก เพราะว่าสูตรนี้อย่างที่บอกพักแป้งแค่รอบเดียว ทำง่ายค่ะ แล้วก็เร็วด้วย ถ้าใครชอบทานกับน้ำผึ้งตอนเช้านะคะ เพอร์เฟกต์เลยทานกับกาแฟตอนเช้าค่ะ ส่วนยีสต์ที่ใช้ในวันนี้นะคะเพื่อนๆก็คือ Instant Yeast นะคะ แล้วก็เป็นยี่ห้อนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆหายี่ห้อนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ Any Instant Yeast ได้หมดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังโฮลวีตนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลย พักแป้งแค่รอบเดียวค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ตวงแป้ง ก่อนที่เราจะตวงแป้งเนี่ยก็คนๆเขาสักนิดนึงนะคะส่วนแป้งที่เราใช้วันนี้นะคะก็คือแป้งโฮลวีตนะคะ แป้งที่ไปใช้วันนี้คือโฮลวีตออร์แกนิกนะคะ โฮลวีต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกที่เป็นโฮลวีตแบบละเอียดอะค่ะ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำเนี่ยก็ต้องพยายามสังเกตด้วยนะคะ เพราะว่าแป้งแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการดูดซึมน้ำไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องคอยสังเกตด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำที่ใช้ทั้งหมดวันนี้นะคะ สองถ้วยครึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะต้องเติมน้ำเนี่ยก็ค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ อย่างที่บอกเพื่อนๆต้องสังเกตเอา ถ้าไม่เพิ่มของเหลวก็ต้องเพิ่มแป้ง แต่สูตรนี้ใช้แป้งทั้งหมดสี่ถ้วย แล้วก็น้ำเนี่ยทั้งหมดสองถ้วยครึ่ง เพื่อนๆก็คอยสังเกตแป้งที่ใช้ดูนะคะ น้ำแล้วก็ เมเปิลเซิร์ฟ คนให้เข้ากันค่ะ พักเขาไว้ เกลือนะคะ ยีสต์นะคะ เกลือกับยีสต์เนี่ยเราห้าม เราห้ามผสมให้เขาโดนกันนะคะ ไม่งั้นยีสต์อาจจะตายได้ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ แป้งเขาอาจจะมีความแฉะ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่นวด แล้วพักแป้งแค่รอบเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้น้ำเยอะหน่อย เพื่อที่ขนมปังของเราเนี่ยจะได้ไม่เนื้อแน่นเกินไป ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับเราหุงข้าวอะค่ะ ถ้าเราหุงข้าวกล้องเนี่ย ข้าวกล้องเนี่ยก็เหมือนแป้งโฮลวีต คือถ้าเราหุงข้าวกล้องเนี่ยเราก็ต้องใช้น้ำเยอะหน่อยใช่ไหมคะ เพื่อที่ข้าวกล้องของเราเนี่ยจะได้ไม่แข็งแล้วก็ไม่ร่วนเกินไป สูตรนี้เราไม่ได้นวดเขาไงคะ เพราะฉะนั้นเราไม่แป้งของเราไม่จำเป็นที่จะต้องแห้งเท่าไหร่ นี่ค่ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน เนี่ยค่ะแป้งเขาก็จะมีความแฉะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แฉะแบบนี้เลย ถ้าแป้งของเพื่อนๆผสมออกมาแล้วอ่ะ แฉะกว่านี้นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าแห้งอ่ะจะทำให้ขนมปังของเราอ่ะเนื้อเขาจะแน่นมากแล้วก็แห้งแล้วก็ร่วนนะคะ เพราะฉะนั้นแฉะนิดหน่อยไม่เป็นไร ถ้าของเพื่อนๆออกมาได้ ได้ texture แฉะกว่านี้นิดนึงไม่เป็นไรค่ะอบได้เนี่ยค่ะเขาก็จะมีลักษณะแบบเนี้ยเขาก็จะแฉะแบบนี้เลย ติดมือเลยค่ะ แต่อย่างที่บอกเราไม่ได้นวดเขาไงคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำช่วย ต่อมานะคะ แล้วก็จะเทเขาใส่พิมพ์นะคะ ให้เพื่อนๆทาเนยด้วยนะคะ ทาเนยข้างบน กระดาษไขของเรา เพราะว่าขนมปังอาจจะติดได้ ขอใช้ตัวหนีบนิดนึง นี่เลยค่ะ เราก็จะเท ส่วนผสมของเราเนี่ยลงไปเลย แล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยข้าวโอ๊ตของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะคลุมเขาด้วยแผ่นฟิล์มนะคะ แผ่นฟิล์มเนี่ยเป๊กก็ทาเนยนิดนึง เพื่อที่ว่าเวลาแป้งเขาพองตัวขึ้นมาเนี่ย เขาจะได้ไม่ติด ไม่ติด พลาสติกฟิล์มนี้นะคะ สูตรนี้นะคะจะพักแป้งแค่รอบเดียวนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็พักแป้งเป็นเวลาทั้งหมด สี่สิบ นาที เพื่อนๆก็ต้องสังเกตอุณหภูมิในห้องของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าอุณหภูมิในบ้านเนี่ยเย็นเกินไปหรือร้อนเกินไปหรือเปล่า เพื่อนๆอย่าพักแป้งนานเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าพักแป้งนานเกินไปเนี่ยขนมของเราเนี่ยหน้าขนมเขาก็จะแตก ก็ยังไงก็ต้องคอยสังเกตด้วยนะคะ ให้แค่เขาขึ้นมาใกล้ขอบของถาดอบขนมปังของเราก็พอค่ะ เพราะว่าตอนเราอบเนี่ยขนมปังของเราเขาก็จะฟูขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะ อย่างที่บอกขนมปังประเภทนี้เป็นขนมปังเปลือกแข็ง เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องให้เขาฟูมากอะค่ะ เหมือนขนมปังญี่ปุ่นหรืออะไรแบบนั้น ก็คือเป็นขนมปังแซนด์วิชธรรมดานะคะ ยังไงก็ ลองทำดูเนาะ เตาที่บ้านเป้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างไฟบนค่อนข้างจะแรงนิดนึง เพราะฉะนั้นก็เป้ก็จะเลื่อน ตะแกรงลงมาไว้ชั้นต่ำสุดเลยนะคะ เพื่อนๆก็ปรับเอาเนาะ แล้วแต่เตาอบของบ้านเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็อบเสร็จแล้วนะคะ จะยกเขาออกจากพิมพ์เลย ขนมปังของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ออกมาใช้ได้เลย หลังจากที่เราออกจากพิมพ์แล้วนะคะ แล้วก็พักเขาไว้ในตะแกรงเนี่ย ส่วนมากเป้ก็จะใช้ผ้าเนี้ยค่ะ คลุมเขาไว้ค่ะ เพื่อที่ ไม่ให้หน้าขนมปังเนี่ยแห้งเกินไป แล้วก็จะช่วยให้ขนมปังของเรา นิ่มนิดหน่อยนะคะ ช่วยช่วยให้ข้างบนไม่แข็งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะพักให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ แล้วเราถึงจะมาตัดกัน ตอนนี้ก็ขนมปังของเราก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตัดกันดูเลยค่ะ โฮลวีทแท้ๆนะคะ ไม่ผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าไม่ผสมแป้งทำขนมปังเลย โฮลวีท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพื่อนๆดู texture ของเขานะคะ คือมีความเป็นโฮลวีทแต่ก็ยังมีความนุ่มอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เปลือกข้างนอกเนี่ยอาจจะแข็งนิดหน่อย แต่ก็เป็นลักษณะของขนมปังแบบนี้ค่ะ ขนมปังแซนด์วิชธรรมดา รับรองมีประโยชน์ค่ะ